สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กทุเรียนลาวากันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนวานิลาครับ โดยจะเริ่มจากใช้ไข่ไก่ไข่แดงเบอร์ 2 4 ฟอง น้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา แล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี หรือสังเกตว่าไข่แดงของเรามีสีอ่อนลงครับ จากนั้นเราจะเติมนมสดลงไป 80 กรัม ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 54 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา แล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ต่อไปเราจะร่อนแป้งเค้ก 107 กรัม แล้วตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชา ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถร่อนเตรียมเอาไว้ก่อนได้ครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือจนหมดเม็ดแป้งครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นาน เพราะถ้าเราคนนานจนเกินไปจะทำให้เนื้อเค้กของเราเหนียวได้ครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันครับ โดยเริ่มจากใช้ไข่ขาว 4 ฟอง ใส่ครีมออฟทาท่าหรือน้ำมะนาวเศษ1/4 ช้อนชา แล้วเราก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางตีจนกว่าไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดครับ พอตีจนไข่ขาวได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ ต่อไปเราจะเติมน้ำตาลทรายลงไป 50 กรัม โดยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมด 3 รอบครับ เราจะเว้นระยะในการใส่น้ำตาลประมาณ 20 วินาทีของการใส่แต่ละรอบครับ พอเราใส่น้ำตาลทรายจนครบหมดทั้ง 3 รอบ เราจะตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ สุดท้ายผมก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดต่ำสุดครับ เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศ และให้ไข่ขาวของเรามีความเนียนและเงายิ่งขึ้นครับ พอเราตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรานำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้ครับ โดยเราจะแบ่งไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงทั้งหมด 3 รอบครับ รอบแรกผมจะแบ่งไข่ขาวออกมาครึ่งหนึ่งก่อนครับ แล้วใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันสักประมาณ 80% ครับ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ขาวส่วนที่ 2 ลงไปครับ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันสักประมาณ 80% ครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปจนหมดครับ แล้วใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเก็บรายละเอียดด้วยการใช้ไม้พายปาดที่ขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ เพราะว่าอาจจะยังมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันดีอยู่ครับ เมื่อเราสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้ากันดี เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยครับสำหรับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด 10 เซน โดยเราจะใส่เนื้อเค้กลงไปในพิมพ์ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ครับสำหรับสูตรนี้ครับ ถ้าเราชั่งน้ำหนักให้เท่าๆกันทุกพิมพ์ เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณ 8 ชิ้นครับ แต่วันนี้ผมเทลงไปโดยกะประมาณเอาเลยได้อยู่ที่ 7 ชิ้นครับ ก่อนที่เราจะนำเค้กเข้าอบผมแนะนำให้เพื่อนๆหาไม้แหลมหรือไม้จิ้มฟันมาวนเนื้อเค้กเพื่อตัดฟองอากาศครับ แล้วเราก็จะกระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศอีกครั้งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีหรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับ และตอนนี้เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วให้นำออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้ง เพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับ จากนั้นเราจะนำเค้กมาพักไว้บนตะแกรงประมาณ 10-15 นาทีครับจากนั้นเราก็สามารถนำเค้กออกจากพิมพ์ได้เลย ให้เพื่อนๆใช้มือค่อยๆช่วยแซะแบบนี้ครับ แล้วเราก็คว่ำพิมพ์ลงไปได้เลยครับ แล้วเราก็จะพักเค้กทิ้งไว้จนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราก็จะนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ครับ เมื่อเค้กของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนำเนื้อเค้กมาใส่ลงในกล่องเค้กขนาด 11x12 เซนติเมตรครับ แล้วผมก็จะใช้หัวบีบครีมเจาะเนื้อเค้กของเราให้เป็นรูตรงกลางลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเจาะหรือไม่เจาะก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆได้เลย แต่สำหรับผมชอบครีมเยอะๆผมก็จะเจาะรูตรงกลางเอาไว้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำครีมทุเรียนลาวากันเลยครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบนอนเดลี่ 150 กรัมครับ แล้วเราจะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดตีจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราขึ้นฟูและตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็จะใส่เนื้อทุเรียนปั่นลงไปอยู่ที่ประมาณ 250-300 กรัมครับ สำหรับปริมาณเนื้อทุเรียนเพื่อนๆสามารถปรับรสตามชอบได้ครับ เราจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ขั้นตอนนี้จะทำให้ครีมทุเรียนของเรามีความข้นขึ้นครับ แต่วันนี้เราจะทำเป็นครีมลาวา ผมก็จะเติมวิปปิ้งครีมลงไปอีกครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยใส่แล้วคนผสมให้ได้ความเหลวที่เราต้องการครับ สำหรับคลิปนี้ผมใส่เพิ่มลงไปประมาณ 200-300 กรัมครับ ความเหลวที่ได้ของครีมจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มสีสันให้กับครีมของเราด้วยการเติมสีเหลืองมะนาวลงไปสักประมาณ 2 หยดครับ แล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็นำครีมทุเรียนลาวาของเราไปใส่ในถุงบีบเพื่อเตรียมเอาไว้ตกแต่งเค้กกันครับ วิธีการแต่งเค้กก็ไม่ยากครับ เราจะนำครีมทุเรียนลาวาใส่ถุงบีบและตัดปลายถุง จากนั้นเราก็จะบีบเนื้อครีมลงไปในช่องว่างที่เราเจาะเอาไว้ บีบขึ้นมาให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กระแทกกล่องเบาๆครับ เนื้อครีมก็จะไหลมาคลุมเนื้อเค้กจนทั่วครับ เค้กทุเรียนลาวาของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปบีบครีมให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็กระแทกกล่องเบาๆจนครีมไหลออกมาคลุมเนื้อเค้กทั้งหมดครับ พอเราบีบครีมลาวาจนครบทุกชิ้นแล้วเราก็จะตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนตามชอบครับ และสุดท้ายผมก็จะตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ครับสำหรับใบโรสแมรี่อาจจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนำมาแต่งเค้กผมแนะนำให้นำมาแต่งเค้กก่อนที่เราจะเสิร์ฟเค้กเท่านั้นครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆแต่งเค้กแล้วใส่กล่องแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ค้างคืนครับ อาจจะทำให้มีกลิ่นของใบโรสแมรี่ติดเนื้อเค้กของเราได้ครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีใบไม้ชนิดอื่นก็สามารถนำมาตกแต่งได้เช่นกันครับ เช่นใบแก้วหรือว่าใบเตยครับหรือเพื่อนๆจะเลือกตกแต่งด้วยดอกไม้ทานได้ชนิดต่างๆตามที่เราชอบครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กทุเรียนลาวาของเราในวันนี้ครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ